สวัสดีค่ะ พวกเราวงพราวค่ะ มาเจอพวกเราได้นะคะ ในวันที่ 31 นะคะ งานเขาดาวที่ Siam Paragon ค่ะ ก็พวกเราได้จัดโชว์พิเศษพิเศษให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจแล้วก็มาเชียร์พวกเรานะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกคนในปีหน้ามีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีครับ Siam Paragon ครับ
สวัสดีครับ โอ้โห พวกเรา Three Man Down นะครับ เกิดมาไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาอวยพรวันปีใหม่ให้ Siam Paragon นะครับผมก็ขอให้ Siam Paragon นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีโครงสร้างที่แข็งแรง
มีโครงสร้างที่แข็งไม่ใช่นะครับเขาหมายถึงคนที่กำลังเดินอยู่ใน Siam Paragon ตอนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนที่ได้ยินพวกเรานะครับ มีสุขภาพแข็งแรง จิตใจชื่นบาน happy มีความสุข
แล้วมาเดินพารากอนกันเยอะ
แล้วเจอกันครับ ขอให้มีความสุข สวัสดีปีใหม่ครับ
ทุกคนพวกเรา Tilly Birds นะครับและเนื่องในโอกาสใกล้ปีใหม่นะครับพวกเราก็อยากอวยพรให้ทุกคนนะครับมีพลังกาย พลังใจกำลังกายกำลังใจที่ดีที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในปี 2023 นะครับ ใครที่กำลังรอเพื่อนเล่นอยู่นะครับ ก็ move on ได้แล้วแล้วก็ไปจบกับเขาก่อนนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่มีแผนนะครับที่จะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนนะครับ มาพารากอนสิครับ แล้วมาเชียร์พวกเราคืนวันที่31ธันวาคมนะครับเจอกัน
สวัสดีค่ะมิลลีเองนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน โดยทั่วหน้ากันนะจ๊ะเชื่อว่าปีนี้ทุกคนน่าจะหนักหนาสาหัสนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องดีเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ ไปต่อกันที่ปีหน้านะจ๊ะแล้วปีหน้าเนี่ยขอให้มันเป็นปีที่มีความสุขของทุกๆคนเจริญเจริญร่ำรวยเงินทองนะทุกท่านนะ แต่ก่อนจะไปปีหน้า มาเจอกันที่งาน Siam Paragon เคาน์ดาวน์31ธันวาคมนี้กันนะบ๊ายบาย
สวัสดีครับพวกเรา Bodyslam ครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ คนไทยทุกคนนะครับ ก็สำหรับในคืนวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับ พบกับพวกเราได้ที่ Siam Paragon นะครับ เราจะมีโชว์พิเศษที่นั่นนะครับ แล้วก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอให้ มีสุขภาพดี มีความสุขกับกิจกรรมที่ตัวเองตั้งใจจะทำในขวบปีที่ถึงนี้นะครับกำลังกายกำลังใจแข็งแรง แล้วก็พบกับพวกเราในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ที่พารากอนครับผม แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ